คุณเคยรู้สึกเหมือนโลกหมุนเร็วเกินไปไหม เหมือนชีวิตกำลังเร่งไปข้างหน้า แต่ข้างในเรากลับยืนนิ่ง คนรอบข้างมากมาย แต่ความรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว เรากำลังใช้ชีวิตหรือเรากำลังพยายามเอาตัวรอดจากมันกันแน่ ชีวิตที่ดีไม่ได้วัดจากความสำเร็จ แต่วัดจากความรู้สึกในแต่ละเช้า ว่าเรายังอยากตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่หรือเปล่า ที่นี่คือ Lifeground พื้นที่ของคนที่ไม่อยากกลั้นหายใจใช้ชีวิต พื้นที่ของคนที่กำลังเดินต่อ แม้จะไม่รู้ปลายทาง เราจะพาคุณกลับไปฟังเสียงของตัวคุณเอง ผ่านเรื่องเล่าจากชีวิตจริง ความสัมพันธ์ ความรู้ที่ไม่ใช่แค่ในตำรา แต่เป็นบทเรียนจากการล้มและลุก ที่นี่ไม่มีใครบอกคุณว่าต้องทำยังไง มีแต่คำถามที่คุณอาจไม่เคยกล้าถามตัวเองมาก่อน Lifeground ไม่ใช่แค่ช่องสื่อสาร แต่มันคือที่พักใจสำหรับคนที่กำลังเดินในโลกที่ไม่มีแผนที่ ถ้าคุณเคยเงียบเพราะไม่มีใครรับฟัง เคยเข้มแข็งเพราะไม่มีทางเลือก เคยฝืนยิ้มเพราะไม่อยากเป็นภาระใคร ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าหัวใจไม่มีใครเข้าใจคุณเลย ที่นี่อาจเป็นที่ที่คุณไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ยินดีต้อนรับสู่ Lifeground พื้นที่ของการอยู่รอดด้วยหัวใจที่ยังอ่อนโยน ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณหยุดคิดแม้เพียงเสี้ยววินาที ขอแค่คุณกด subscribe ไว้ เราจะอยู่ตรงนี้ในวันที่คุณอยากฟังใครสักคนพูดจากใจจริง